น้องมัน
บ่เอาให้ทั้งสนิท
คุณไปเกี่ยวหนทางรถก็จะ เศร้าไห้แล้วไห้ดังกว่าเก่าใช่ไหมเนาะ ป้าที่กินหอนแห้งเด้อพี่น้องสะอิงกินหอนแม่มันแห้งนะ โอ้ยพี่น้องเอาบักพักลงหน่อยเด้อ เหลือแต่ ปวดคักปวดแน่ละเด้อ ก้อยไก่ก้อยไก่ เสียบแผลแน่นอน
สวัสดีกำลังตัก
เสียบได้
ก้อยไก่แล้วก็มีแกงพี่น้อง
เอียงสบายดีนะแม่เอียง สบายดีพี่น้องวันนี้ก็เราไปหน้าสักวันแล้วทุกคนเด้อ หน้าสดิบนะ แล้วแล้วทุกคน ยังแต่ คือนะกับพี่น้อง โอ้ยเนี่ยเขาจะซ้ำ เขาจะตัดเอาทุกคนนะ น่าเขาจะซ้ำบ่ายๆเนาะ น่าเขาจะซ้ำบ่ายๆนะเอียง ฮะ อืม อ่อนคุ้ยใส่เสื้อสีแดงสะอ่อนใส่เสื้อสีแดง คุ้ยอู้คุ้ยงามมาก กินหยาไปสิเอียมได้พี่น้อง ไปเลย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  ไปทางเดียวกันแหละพี่น้อง แต่ว่าหน้าสะอ่อนน่ะรถหอดหนทางเลยจ้ะ หน้าสะดิมน่ะบ่ฮอดเลยทุกคน เอาเอาเอาอย่าพาข่อยเขาได้นะอิงนะ
ไปเอาข้าวมาไก่บาเอื่อยกว่าเนาะเอาหน้ากระใส่
อิง อิง หนาวอยู่ มาหอดหน้าสะอ่อนเด้อทุกคน หน้าเพิ่นน่ะย่างแต่ขาวเวิ้งไงล่ะเด้ ที่ขาวเหลืองกับไฮใหญ่ไฮนี่ล่ะ ทุกคนเด้ เหลือให้ใหญ่ให้นี่ เฮาก็สิลงไฮใหญ่ให้ทุกคนเด้อ เด้อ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  แปลงหลาพี่น้องแดดแห้ง ขอเพิ่นก็ใส่ขาวสิบเอ็ดคือกันนั่นแหละพี่น้องนะผู้เพิ่นยังโอ้เกี่ยวอยู่เจนนะ มันยังหน่อยสิมามื้อนี้เลยพี่น้อง สิมาหอดมื้อนี้แหละ
มาเด้อมาเด้อพระสิมาเกี่ยวข้าว น้ำสดีมก็ได้เด้อ ใส่สงขาเนี่ยขากระดำ
ขาหน้าเดียวกัน สมมันบ่พอพี่น้องมันแต่สมขา
ในสงขาเข้า
สมมันบ่พอ
เขาพันเดียวกันเขาเขาคอยคือเตี่ย
เออ บ่ไว้แต่เกี่ยวเขาน่าจะอ่อนในเจ็บแอว
พันเดียวกันอยู่มะ
ท่านเดียวกันหลักค่ะคือเอสที่สอง
มันคือเตี่ยมาสิพี่น้อง
ปัญหาขอยชื่นชื้นหน่อยเด็กกลมขนาดนี้เลย
กบมึงเนี่ย เฮ็ดเป็นพรบะ
เรื่องก่อนละ คนในสุดนี่
คนบ่
คนมาเดี๋ยวนี้นะ เกี่ยวน่าจะอ่อนนะเกี่ยวไหวได้พี่น้องเกี่ยวมันขาวเลย
มาหลุดน้ำกันเด้อพี่น้องตอนเช้าสิเหลืออยู่บ่ให้ไง
พญายโอ้บอกว่าเกี่ยวได้หลายเติบแล้วเนาะ
เดี๋ยวมีแต่ให้น้อยๆใช่ไหม
เกี่ยวไปเกี่ยวมาถึงห้างแกนอันนั้น
บ่มีแมงมันเขาจะว่า
นี่ปีแกนน่ะ หน้าตาจะแบบปีขึ้นเนี่ย
ยังไม่ตึมแล้วบ่บ่มี อืมเบาบ่
นักเยอะ นักตัวใครตัวไม่ตาย
ป้าเสดียวเกี่ยวไว้แห้งอะไร
เกี่ยวเขาเลยพี่น้องมันน่าจะอ่อน เรื่องของเรื่องเกี่ยวใส่เลี้ยไหวเลยพักผ่อนเลย
ถ้าบ่แล้วมื้อนี้ก็ให้พ่อใหญ่โอเอาเครื่องจักรมาตัดเอาพี่น้องเอ้ย
เออน่าเกี่ยวทาง
พอหน้าแคมทางมันปั่นสำบายอยู่ พอโซลาร์อันแนมไปใส่โซลาร์ก็สิใส่เครื่องเครื่องอันนี้เครื่องตัดหลายกว่า
มันกลับมาด้วยพี่น้อง หามมันบ่ กลมเป็นกลม ถ้ากันเกียร์เลยพี่น้อง เกียร์ไปบรรยากาศก็แดดแดดเจอเจอนั่นก็มี มันเกียร์ ผู้ไปเห็นแมงมันปีนี้อ่อนเป็นได้มวนบ่ บ่มวน <laughs> บรรยากาศเด็ด ขอสะอ่อนนะ มันห่างพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าขี่ละ ไปมาดำนะ <laughs> มันมีหยาลายพี่น้องเขามันเลยบ่แตกคุกแตกกอ สะอ่อนนะครับฉันเอาแอลเลยน่าจะคล้องเลย
บ่แม่นนั่นหาแมงมัน
<laughs> เนี่ยไม้มันไปจ้ะ
เห็นตัวเดียวเกี่ยวมาแต่ให้
ค่ะเบิ่งทุกคน เกี่ยวจอนเขามาจอนเขามาแล้ว
เขาไปมางาม
ของงานตัวพี่น้องน่าสะอ่อน เพิ่นว่า มันมีหยาพี่น้องมันห่าง เซาขี้มเพิ่นมาอันสวยกว่าหมู่เพราะว่าเพิ่นเป็นคนสวย
ลืมเบ็ด
เซเว่น เซเว่นไปมึง ไปเอาเพียเกี่ยวให้นี่แล้ว คือสะอ่อน พอปานห้ามมาห้ามเวลาเขามาเกี่ยวเขาหน้าสะอ่อนกลมกะคักนะ ปวดปวดแอว น้าอ่อนจนอันนั่งค่าขั้นหน้า ห้าจนไข่ฮะ ของไรล่ะ มาจอยโซ่ดู ทั้งมันจัน ตัวสีเบียสีเขียวเลยทุกคน แมงมันเพิ่นฮักกระไดท่านน่ะทั่วกด ฮักกระไดสามสี่ตัว
บูแล้วเป็นยังจะบ่เห็นแ
มันเป็นน้ำลายพัดลงมา
ฮะ
พัดคือสิได้หลาย
จอนเขาเด้อทุกคนเด้อ
เกี่ยวกันทั้งในอยู่
เจ้าเข้าพี่น้องใกล้สิหมดแล้วนะหกนี่
จอนเขาจอนเขาแล้ว ตอนนี้นะกำลังสิถารัดมันมันก็จะอ่อนทุกคน
เดี๋ยวเขามาไว้ไว้มันจังสิมันจังบ่หนี มันหมุนต่อเครื่องมันได้
นี่เต็ดอยู่ด้วยเหรอ
เต็มตั้งแต่เนาะ
ไม่น่ะ ที่ไหนนี่มันบาลากันไหนวะ เดี๋ยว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 นี่นี่
มาทางนี้มาทางนี้
เย้ นั่นคือก็ได้แล้วพี่น้อง เด้ อาหารจะอ่อนลงนะ นี่เขียวเลย อันไทยหัว
ติดกับข้าวเจ้าก่อนหลาย
นี่เขียว
ถ่ายไปละ ถ่ายไปละเออได้
นั่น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 ไปทางนั้นหลายแท้นั่นนั่น
อุ้ย อ้าวอันนี้ด้วย
หมุนเนี่ยดุมดุมดุมไปเลยได้เพิ่นนี่ มันหมุนไปเลยมันหมุนไปเลย
นี่พี่น้องตัวนี้
ข้างล่าง
ก็จะเป็นหา
มันงึดคักมาอยู่
เบิ่งดูขามันน่ะ ครบทุกส่วน นี่ทุกคน เดี๋ยวทุกคน หนักสุดเดียวนี่แน่
มันไปทางนั้นนะมันหมุนไปเลย
พี่น้อง พี่น้อง
อืม
เนี่ย
จักกะมัน
เอาสิซูมปานนั้นก็อย่าซูมซะว่าปานนี้
มันจักกะมัน ลงให้นี่เด้อทุกคน ลงให้นี่เด้อ
ลูกพี่แต่ของให้นี่น้อยไปพุ่น
ก็เร็วก็เร็ว
นี่เนาะพี่น้องล้างขึ้นจากเกี่ยวข้าวได้อทุกคน เมนูที่ละแต่ละครอบครัวต้องมีได้พี่น้องเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมื้อนี้หน้าสะอ่อนก็สิมีแกงไก่ใส่หมักพากแล้วก็ก้อยไก่นะทุกคนสะดีมก็เตรียมสีพานเปลือกหมักพากก่อนเนาะพี่น้อง แกงไก่ใส่หมักพากของแซ่บยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาเนาะไปไสก็กินก็แซ่บยามนั้นพี่น้องสะดีมนะมันเกี่ยวข้าวหน้าสะอ่อนนะสังเกตเบิ่งหน้าพี่น้องหน้าจนซีดเพราะว่าไข่เนาะไข่ท่านละเศร้าทุกคน เสียงกับเปลี่ยนเสียงกับแหบพี่น้องเอ้ย แม่ยายน้อยเพิ่นก็สิมาได้มื้อนี้เนาะพ่อใหญ่โอ้กำลังไปรับเอาอยู่ดานอยู่นะทุกคนเพิ่นสิมาลางานมาเกี่ยวข้าวสองมื้อทุกคนเอ้ยเฮาพานเปลือกแล้วแล้วเฮาก็สิเตรียมผ้าเป็นท่อนประมาณนี้แล้วก็สิเอาในเอาใจออกเนาะพี่น้องอาจสิเป็นตัดเป็นท่อนน้อยๆนี่แหละเมนูนี้ก็บ่ยากนะทุกคนเนาะสะดีมก็เคยเฮ็ดหน้าสะดีมก็หลายเทื่อแล้วมานาสะอ่อนก็แกงคือเก่าเลยทุกคน บรรยากาศตอนนี้
นี่สาวอิงก็ยืนคอยทางแม่เพิ่นสิมาอยู่นะทุกคน กับสาวอ่อนเพิ่นว่าสิบ่ให้สะดีมกินขนมน้ำเดี๋ยวนี้ ให้กินน้ำเดี๋ยวบ่เอ๊ะเห็นว่าก็ได้ แม่มาแต่กรุงเทพให้กินน้ำได้กว่า
โอ้มาแล้วมาแล้วแล้วแล้วอ้ายตายแล้วตายแล้วพี่น้องเจ้าอิงดีใจแห้ง อิงดีใจแห้งอุ้ยเขิน ไห้เศร้าไห้เลย เศร้าไห้แล้วไห้ดังกว่าเก่าสิไว้เนาะ ป้าที่คิดหอนแห้งเด้อพี่น้องเจ้าอิงคิดหอนแม่มันแห้งเลยไห้ดีมกินน้ำไปเด้อ
มีแต่
มาเด้อพี่น้อง
เพราะฉะนั้นมันห่างอยู่
หัวกันทุกคน เขาเบื่อไล่ผดป่าวะ ไล่บ่ใส่เบิด
เห็นเราให้มันบ่กินได้เฮ้ยมันห่างเลยเออ
สิใส่ปลาแดกไปหน่อย ใส่หัวซีไข่ปลาแดกไปหน่อยแล้วทุกคนถ้าจะสิก่อยไก่น้ำน้ำมาสอน หัวใช่ก่อน ใส่ร้ายใส่ร้ายใส่หน่อยใส่หน่อยบ่ใส่บ่ใส่เด้อ ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก
ปลาแดกสองสูตรปลาแดก
ผสม
ผสม
เค็มมาจากบ่เค็มหน่อยสิเติมน้ำ <laughs> มาสิ ขัวใช่ไหมนะทุกคน น่าสะอ่อนมันถ่ายสะดิ่งแกง พี่น้องเอ้ยเพื่อนขาวเพื่อนหนักว่าได้กินมัน บ่ได้กินแท้ๆพี่น้อง
เฮ็ดสองหีบเฮ็ดสองหีบเลยเนาะ
พ่อบ่พ่อพ่อเครื่องพักน่ะ เติมน้ำเข้าไปเลยพี่น้อง จักหน่อยก็เอา หมักผักลงไป
ไปหน้าได้ก็กินแต่แกงมักบักกับไก่
อ้าวอาหารยามเกี่ยวข้าว <laughs> เมนูยามเกี่ยวข้าวเลยเนี่ย เมนูยามเกี่ยวข้าวเจ้ากำลังขวดนะพี่น้องเด้อ นี่คือ คั่วไก่ไม่หน่อย เตรียมล้างผักล้างหญ้าอยู่
ที่ตาเจ๊เพียจิบ่เออที่ว่าจิบ่ไลฟ์สด
อ่ะ
ใช่เลยบ่
โอ้ เอาลงเลยเลยหาสะออนเอามาผักลงให้ เอาลงเลยลงเลย เออ
หอนมือ
คนแน่คนแน่ คนแน่คนแน่ เป็นตาเสียบอพี่น้องปิ้งไก่ โอ้ยพี่น้องเอาหมกพักลงเลยเด้อ เหลือแต่พักให้หมักพักให้มันเปื่อยก่อนก็ไป แล้วก็ตบท้ายด้วยผัก จบหาชิมรสก่อน
ปลาแดก
มีหน่อยสีมันมาจางพี่น้อง ถ้ามันจางอีกก็ใส่ปลาแดกอีกยันมันบ่นัวปลาแดก
แม่กันได้
ปวดคักปวดแน่ละเด้อเอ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 อ
สุกแล้วบ่ฟัง ผักบัวป่าอยู่มาเดียว เอ๊ะป่าอยู่
ตัดเครื่องอยู่แต่มันหยาบโพด พระอีตูบ่มีก็เลยกลายเป็นแกงอ่อมบักผัก ก้อยเด้อทุกคนก้อยไก่ใส่หมาก กรอก กินกับผักหญ้าคาคิง
ตัวนึงก็ไปหนึ่งมาแล้ว
แซ่บหลายจังหน่อยจังหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บ
อู้ก้อยไก่พี่น้อง มีแต่ไก่กับไก่ แกงไก่ก้อยไก่
ก้อยไก่ก้อยไก่
ก็ใส่
กะปิปลอมกะปิปลอม
ผักหญ้าคาคิง
อย่าพลาด
<laughs> ไปแล้วเด้อพี่
พักลงไปพี่น้องมัน
ไม่ทันเลย
<laughs> สุดรวมมิตรเด้อ นี่คือเมนูก้อยไก่ แซ่บแท้แน่นอนตึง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 
สวัสดีกำลังตัก
เสียบได้
ก้อยไก่แล้วก็มีแกงพี่น้อง
กินน้ำเหล้าจอกนึง กินน้ำเหล้าจอกนึงพกนึง น้ำขอมือน่ะสองแสนหา บ่รอแล้วเนี่ยพกเลยหลอดของเทียม เออเขาต้องพก
เอาไปเขาก็ซีดเอาให้ไหน
ฉีดเถิดอันนั้นมันดีเทียม
เอาไปเขาก็ดึงของให้
ตักสามถ้วยบ่ ตักหลาดซอยเนาะ
เออตัก ตักพาไปกินอีกผ่าหนึ่งเด้อลงไปเลย
เรื่องนี่ซื้อ กลายเป็นแกงอ่อมไก่เด้อเหมือนเด้อ แกงอ่อมไก่เด้อ
ของดีนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อชาวไร่ชาวนา
เอาเห็ดสามจุดว่า
เล็กน้อยกินเทิงพุ่น
พี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาได้พักกันดิ กินข้าว ข้างนั้นกินแล้วคน
เริ่มเลยเริ่มหน่อยเลย ใครยังกินเลยเด้อ
แซ่บว่าแซ่บว่าสะออนโอ้ย หนาสะออนขาวๆได้พี่น้อง
ข้าวใบหนึ่ง
หนาสะออนกินพอดีกินข้าวแซ่บ อ้าวแซ่บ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 เขี้ยม ซีมือสดิบเองได้แกงนะพี่น้องแต่ว่าในซีมือเขาจะก่อย เนี่ย ก้อยไก่ทุกคน นี่ทุกคน ก้อยไก่มาเด้อเอื้อยเขาจะไก่แล้ว เออ เขาจะฝากไปทางหนาแล้วเดี๋ยว ไม่หน่อยกินข้าวเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บบอแซ่บบอ
เนาะพี่น้องหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้ว ก็พากันเศร้าเมื่อยเลยเนาะ แม่ยายน้อยเพิ่นก็ลงมาเกี่ยวข้าวนาเพิ่นทุกคนเพิ่นมา สองมื้อนี่แหละเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็สิเมือนะทุกคนนะ นาสะอ่อนน่ะมีแมงมันหลายเลยทุกคนแม่น้อยกำลังไล่คุบแมงมันอยู่ แต่ว่าปีที่แล้วสะดีว่าหลายกว่าเนาะปีนี้บ่ค่อยมีหลายปานใดทุกคนนาสะอ่อนเป็นนาดินทรายอะนะก็เลยมีแมงมันเนาะแถวนาสะดีนั้นเป็นนาบึงไปเนาะน้ำท่วมแมงมันมันก็บ่มักอยู่นะทุกคน มันก็อยู่แถวนี้แหละแถวดินทรายมันมักอยู่นะ แม่น้อยเพิ่นก็เกี่ยวไวอยู่เด้อทุกคน เขานาสะอ่อนน่ะเพิ่นว่าใส่ข้าวพันธุ์เดียวกับสะดีแต่ว่ามันคือติดเตี้ยเนาะทุกคนเนาะ แบบหญ้าหลายแน่นะ นาสะดีมันก็สูง เกี่ยวข้าวสุกแล้วมาเกี่ยวข้าวต่ำรู้สึกปวดแอวให้พี่น้องบวกกับไข้แน่บ่สำบายพี่น้องเอ้ย ไข้มาหลายมื้อแหละก็ยังบ่เซาอยู่ทุกคน กินยาก็หมดไปหลายแล้วเนาะหลายยาแล้วทุกคน ไอ นานเซาแห้งเนาะเป็นทิศทิศกว่าล่ะแมงมันนี่ถ้าได้หลายนะพี่น้องเอาไปคั่วกินกับข้าวนี่แซ่บๆเนาะสะดีมักกิน แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายปานใดทุกคนแต่กี้น่ะหลายๆเนาะแต่ว่าปีนี้คือบ่หลายปานใดทุกคนแม่น้อยเพิ่นก็ไล่คุบเอาเอาไว้จี่กินกับข้าวหั้นนะ
อะไร
อันนั้นแม่นี่ดิ
นี่นี่ดิ
เดี๋ยวพี่น้อง
ไปเลยเห็นบ่นั่นน่ะ
มาแล้วแล้วพี่พี่ตัวนี้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเอ้ยอ่อนอ่อนไฟเนี่ย
เอามาอยู่ใส่
พี่พี่นะซอเจ้าเด้อ
ใส่
เน่ตายลงไป
ใส่
นี่นี่ใบมันน่ะ
เสียมันตกลงอันนี้ตรงเฮากินน่ะ
เกี่ยวให้มันแคบเขาก่อน
พูพูพู
ได้เด้
มันเต้นอยู่กับล่างเพื่อ
ได้เด้สี่ตัวละ
อยู่กับล่างเพื่อ
มันไม่อ่อนนั่น มันหมุนไปหัน
อ่อนสวัสดีอ่อน
เสาอ่อนเพิ่นก็ลัดแมงมันอยู่พี่น้องเพิ่นได้หลายเติบไว้ในกำมือเพิ่นเนาะ นี่สิให้เบิ่งนะทุกคนบ้านสะดิบเอิ้นแมงมันเนาะบ้านพี่น้องเอิ้นแมงอิหยังก็คอมเมนต์บอกเด้อมันก็สิมีสีเขียวแล้วก็สีเหลืองคล้ายคือใบข้าวนะพี่น้อง มันเต้นไวๆเนาะมันหมุนหญ้านะแต่ก็ไล่บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยเห็นเห็นอยู่แต่ว่าเต้นไวๆนะนี่เนาะ สีเขียวๆน่ะมันเห็นคักอยู่พี่น้องแต่ว่าสีแบบเหลืองๆน่ะมันเห็นยากเนาะทุกคนนี่ ตัวมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ แมงมัน แซ่บเนาะพี่น้องเอาไปกินกับข้าวคั่วแซ่บกว่าตั๊กแตนนะสะดีว่าแต่ก็น่าสิอยู่ในตระกูลเดียวของตั๊กแตนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็มีเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แม่น้อยกับสะอ่อนก็กำลังพากันหาอยู่ หาแมงมันนะสะอ่อนเพิ่นนั่งเซาเมื่อยเลย สะอ่อนไปเอากระตุกน้ำมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบได้หลายคนโฮมกันนะเอสะดีมก็สิไปให้สะอ่อนใส่ตุกน้ำไว้นะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศได้ทุกคน เกี่ยวข้าวนาสะอ่อน นาสะอ่อนนี่แหละสะอ่อนหลายๆคนก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผเนาะบางคนก็คือแม่เพิ่นก็เป็นน้องแม่ใหญ่เหลืองนะทุกคน ก็คือแม่เพิ่นสะดีมก็เอิ้นว่าน้าสาวเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ ก็มาเกี่ยวเนาะเพิ่นไปเกี่ยวซอยนาสะดีมแล้วก็มาเกี่ยวซอยเพิ่นทุกคน นี่เพิ่นกำลังจับแมงมันอยู่พี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านเฮาพี่น้องเกี่ยวข้าวหลายคนก็ทั้งม่วนทั้งเมื่อยนะทุกคนไปเบิ่งคลิปแล้วมักเนาะพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจสะดีมให้ทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อทุกคน เมนูมื้อนี้ก็ก้อยไก่โตะเอ้ยแกงไก่ใส่บักผักอะไรพี่น้องอาหารแซ่บบ้านเฮาทุกคนเนาะ ได้แมงมันหลายเติบได้สะอ่อนเพิ่นว่า